ค่ะวันนี้เราจะมา สอนหาช่องพี่แท้กันนะคะ อย่างแรกก็ให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่รูปค้นหานะคะ รูปค้นหา กดไปเลยแล้วก็ให้ทุกคนพิมพ์ว่า สุด หล่อ แห่งบ่อ สุดหล่อ แห่งบ่อ น้ำมัน XD นะคะ XD อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ให้ทุกคนกดไปที่รูปค้นหาได้เลยนะ แล้วเราก็จะเจอช่องพี่แท้อย่างนี้นะ ก็ติดตามพี่แท้ได้เลย ก็จะเป็นแบบนี้นะ เราก็สามารถเข้าไปสำรวจได้นะคะว่าใช่ช่องพี่แท้จริงหรือเปล่า ว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ ช่องพี่แท้ของแท้เลย เป็นประมาณนี้นะ เอ้าทำไมเลื่อนก็ไม่ได้อ๋อ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็เข้าไปติดตามพี่แท้ได้เลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะ ช่องนะชื่อช่อง ไปติดตามด้วยนะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ต้องอย่าลืมติดตามพี่แท้ด้วยนะคะ